สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe นะครับ กับการเปิดตัวซีรีส์ใหม่ของช่องเรานะครับ ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปิดตัวของซีรีส์ Mobile Promote นะครับ จะเปลี่ยนจากการเล่นเกม PC เนี่ย ที่เป็นแพลตฟอร์มของ PC เนี่ยมาเป็น Mobile แทนนะครับ เล่นด้วย PC เหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมใช้ LD Player 9 นะครับในการเล่น ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการเล่นเกม mobile ใน PC เนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลด LD Player เวอร์ชัน9 หรือเวอร์ชัน4 หรือ 5 ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเหมาะสมกับเครื่องไหน ถ้าเครื่องแรงหน่อยก็ใช้เวอร์ชัน9 ไปเลยนะครับ โดยในครั้งนี้เนี่ย Mobile Promote ของผมเปิดตัวมาด้วยเกมแรกนะครับก็คือ The Imp Idle JRPG นะครับเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้เองนะ ก็สไตล์เป็นการจัดทีมแล้วก็ปล่อยให้ไปลุยกับศัตรูในด่านนะ น่าจะสไตล์คล้ายๆปินคอนนะ เป็นเกมของกลุ่ม Moon Place Game นะฮะ ผู้พัฒนาเนี่ย ก็ท่าทางน่าจะเล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเสียงเนี่ยตอนนี้คือไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะฮะ น่าจะเสียงเบาใช้ได้เลย ล็อกอินผ่าน Google Play ได้ เอ้ย Gmail ล็อกอินผ่าน Gmail ก็คือ Google ได้นะ เซิร์ฟเวอร์ที่เขาแนะนำเนี่ยก็คือเซิร์ฟเวอร์ S อ้าว เมื่อกี้นี้มีหน้าอะไรอยู่ด้วย อ๋อ มีตัวละครเราอยู่นะ เจอราด เจอราดินเออะไรเนี่ย มีชื่อเฉพาะด้วย ก็ใช้เวลาโหลด patch เนี่ย ของเกมเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปในเกมแล้วผมก็จะดูนะว่ามันเพิ่มเสียงได้ไหมนะ หรือว่าเกมนี้เขาอาจจะไม่ค่อยเน้นเสียงก็ได้นะ เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เป็นเกมที่แบบมีการวิ่งอยู่หลังฉากแล้วก็ไปฟันจุ๊จ๊าบจุ๊จ๊าบ อะไรเนี่ย ฝันเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอเนี่ย เจ็บนะ ใครมาเล่นงานฉันน่ะ monster กำลังมาแล้ว ถึงเวลาแล้ว ที่พวกเราน่ะจะต้องFor son It's time for son ถึงเวลาของ เรียกว่าลูกชายก็แล้วกันนะซันเนี่ย ลูกชายแห่ง ชะตากรรม แห่งการต่อสู้แล้ว master ได้โปรดปล่อยฉันไว้คนเดียวเถอะ ฉันได้ยินคำพูดนี้มาเนี่ย ตั้งประมาณ 3,650 วันแล้วนะ เอ้ย เอานะ monster นะมันมีเพิ่มขึ้นทุกเดือน ทุกปี ทุกปีนะ ตอนเนี้ย ในที่สุดเนี่ย ฉันก็ได้เจอกับ Monster King ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้ว <coughs> มีเนื้อเรื่องเป็นจริงเป็นจังเลยนะ แต่ว่าไอเนื้อเรื่องเป็นจริงเป็นจังเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากก็ได้นะ เกมเดี๋ยวนี้นี่น่าจะไม่ค่อยเน้นที่เนื้อเรื่องเท่าไหร่แล้ว Challenge มาถึงกด challenge บอสเลย ภาพก็น่ารักดีนะ ตัวแบบ ยืนสองข้างเลย อ้าว Bite the Tiger เสียงมันเบามากเลยอ่ะผมอยากปรับเสียงได้มากเลยอยากรู้ว่ามันปรับเสียงได้ไหม คือเสียงเบาจริงแต่ว่าภาพก็ดูสวยนะตามมาตรฐานของพวกเกมมือถือยุคใหม่เลยนะ การเล่นก็สไตล์เข้าใจง่ายนะไม่มีอะไรมาก minion พวกนี้เนี่ยจะ drop soul ได้นะแล้วก็มีอุปกรณ์สวมใส่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปเพิ่มพลังของตัวเองละกัน ชิคิงามินี่ก็คือตัวที่เรามีนั่นเอง อ๋อก็แบบเนี่ยมีการกดอัปเกรดเหมือนปิงคอนเลยนะฮะ อัปเกรดรัวๆใส่ทุกอย่างนี่กดง่ายๆเป็นเกมแบบเล่นง่ายๆกลับไปที่โลกอีกครั้งตอนนี้ผมรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นแล้ว monster กำลังจะมาเพิ่มขึ้นแล้วไป challenge กับบอสเพื่อกำจัดมันซะ ลุง มีลุงนกฮูกในการเป็นผู้นำโอ้โหเวลเรา11แล้วอะฟันทีเดียวน้องเสือตายเลย นั่น คาราคาสะก็กระจุยไปแล้ว Blade Runner MVP ด้วย คือให้เรา challenge แต่บอสอย่างเดียวเลยไงเนี่ย แล้วคนอื่นน่ะ ให้เราลุยด้วยตัวคนเดียวเลยเหรอ นี่ฟันอชวบชาบชวบชาบ แหมเกมน่ารักจริงๆเลยนะพวกผู้หญิงนี่น่าจะชอบเลยนะตัวดุกดิกดุกดิกอย่างเงี้ยผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็อาจจะชอบด้วยนะครับผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็เริ่มหันมาสนใจความน่ารักในเกมกันมากขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วนะ ความเท่เนี่ยกลายเป็นส่วนรองนะฮะ ส่วนความน่ารักเนี่ยมันเป็นสากลนะครับไม่ว่าจะเพศใดก็ชื่นชอบความน่ารักได้นะ ยอดเยี่ยมมากเจ้าไม่เคยผิดหวังเลยใช่ไหม ในการกำจัด พวก monster พวกเราเนี่ยน่าจะสามารถจับ Monster King ได้นะ แล้วก็จะสามารถซื้อ lollipop ได้มากขึ้นใช่ไหม ฉันรู้ว่าเธอเป็นโลกมากตามฉันมานี่ พาไป home แล้วโอ้โห summon ในเมืองอุ๊ยใครอะเช็ค lollipop ดูสินี่คืออะไร lollipop ไง ได้ยินว่าพวก monster น่ะชอบ lollipop มากเลยนะ กดโอ้โห summon ด้วย lollipop อะไรเนี่ย Immortal Ginseng นี่มัน โสมสกัด นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยดู lollipop ที่อยู่ในมือ นั่นคือ lollipop ปกติที่เธอกินได้ไงล่ะ แต่ว่ามันสามารถอะไรเนี่ย ซึมซับพลังของอนิมาได้จาก ทุกทิศทุกทางเลย Purity Sugar โอ้โหอะไรมี ลูกพลังโอ้อันนี้ถ้าเป็นอันนี้จะได้ตัวดีแน่นอนใช่ไหม Shiny ว้าว นี่มัน ชิคิงามิในตำนานเลยนี่นาน่ารักสุดๆไปเลย จงไปหา Monster King ณบัดนี้ อ้าวโดนเตะเลยเราโดนเตะลอยออกไปจากหมู่บ้านแล้ว ทำไมโหดร้ายจังเลยอะ หน้าตาน่ารักแต่โหดร้ายอะเตะเราปลิวไปจากหมู่บ้านเลยโอ้โหแล้วดู เพื่อนร่วมทีมเรา อะไรกันเนี่ย กดตรงนี้นะครับไอ้ปุ่มมุมขวาบนเนี่ยจะเป็นการ auto ก็คือ deploy ชิงามิทั้งหมดที่เรามีนะ นี่ได้แม่สาวถือร่มมาหนึ่งคนกับ คุณปู่โสมพันปี โชช้าโชช้า โอ้ย ตูมเดียวชายนี่ของเรากลายเป็น MVP ไปแล้ว เล่นง่ายมากบอกเลยว่าใครก็เล่นได้นะแล้วภาพน่ารักน่ารักแบบนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนเลยเนาะ นี่คือหมู่บ้านของลูกพีช หมู่บ้านพีชนี่มัน พีชความสงบสุขหรือเปล่าเนี่ย เข้ามาในหมู่บ้านแล้ว monster มาแล้วช่วยปู่ด้วยคุณปู่ครับผมกำลังมาช่วยนานเห็นไหมเป็นคุณปู่โสมพันปีจริงด้วย ตื่นมาจากฝันแล้ว ใครมาขโมยของฉันน่ะ แกเป็นใครอ่ะ นายมีเขาบนหัวด้วยนี่นะงั้นเราเป็นผู้เดียวกันนี่สิยินดีที่ได้พบกันเนาะ ฉันน่ะคือ สุดหล่อมิสเตอร์ซินเวอร์ต่างหากอะไม่ใช่ monster นะ นี่มีการเก๊กเท่ด้วย เขาอุตส่าห์บอกว่าเป็นพรรคพวกเดียวกันไม่ยอมนะโอ้ปีศาจบัว นี่มันใส่อิ๋ว โอ้ย นี่แน่โอ้โห น้องชายนี่เราเก่งจังคุณปู่โสมทำอะไรอ่ะ debuff เหรอ ยิงปอแปะนี่เป็น MVP อีกแล้วอ่ะ ทำไมพอน้องชายนี่มา อาเฮียมิสเตอร์ซินเวอร์เราก็ไม่ใช่ MVP อีกต่อไป แล้วเมื่อไหร่จะหมดช่วงฝึกสอนเล่นน่ะ อุ้ย มีหมาป่าด้วย ขอบคุณมากเลยนะครับ ชื่อของแกคือ ยูเหรอใช่แล้วผมคือยู ขอบคุณที่ช่วยนะ ขอบใจมากๆเลยเจ้าน่ะได้ปกป้องหมู่บ้านของพวกเราเอาไว้ เคลียร์เลวาด อันนี้คือโหมดฝึกสอนเล่นอุ้ยได้ใครอีกก็ไม่รู้อ่ะเคลียร์ด่านที่3 20อีกกี่นานดีกว่า มีอุปกรณ์สวมใส่เข้ามามากมายเลย เห็น advance โอ้ lollipop 10 ชิ้นระดับสูงนะก็ถูกส่งเข้ามาด้วยเนาะ เป็นไปได้แล้วก็ เจ้าก็จงไป อัญเชิญชิคิงามิที่แข็งแกร่งมากกว่าซันนี่มาดูไหม อาจิโชคืออะไรไม่รู้นะหรือว่าชื่อของเขาก็ไม่รู้ใครกำลังเรียกชื่อของเรางั้นหรือ มีคนเรียก monster ที่อยู่ข้างหน้าต่อไปนี้นะอันตรายยิ่งกว่านั้นอีกนะ ให้อาหารกับชายนี่สิแล้วก็โซเล็กๆน้อยๆนะเพื่อทำให้เธอนะ แข็งแกร่งขึ้นไง อัปเกรดเปรี้ยงง่ายมากเลยอ่ะปุ่มแบบว่า ใครก็เล่นได้นะ แต่ภาพแบบนี้มันก็ไม่ได้สวยมากนะผมว่าน่าจะเล่นได้ทุกเครื่องแหละมั้ง เหมาะสมสำหรับทุกเครื่องเลยนะครับ ภาพน่ารักด้วยเนี่ยโจ๊ะโป๊ะปะฟันกันป๊อแปะ นี่ Ghost Smith Sword of Light โอ้โหชายนี่ MVP ตลอดกาลนี่มันมาแซงตำแหน่ง Silver ของเราชัดๆ ในการผจญภัยนะยิ่งนานขึ้นนะก็จะยิ่งได้วัตถุดิบเยอะขึ้นนะ ตอนนี้นะ รางวัลของเธอนะไป สามารถเก็บสะสมได้ทั้งหมด12ชั่วโมงเพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะมากดรับล่ะ เนี่ยง่ายๆเลยนะตามระบบทั่วไปของเกม Idle ในยุคสมัยนี้เลย อ๋อแบบว่า ตอนนี้ก็คงจะสิ้นสุด การเดินทางของการฝึกสอนเธอแล้วล่ะ ฉันอาจจำเป็นจะต้องไปป้องกันหมู่บ้านอีก คราวนี้ก็ถึงตาฉันที่จะทำการแนะนำนายบ้างแล้ว ในอนาคตนะถ้านายทำตามสิ่งที่ฉัน แนะนำนายจะได้เจอกับ ความทรงจำแล้วก็ความจริง ทำไมต้องมีความทรงจำของอะไรเนี่ย ไปเลย ใครจะมาสู้ทีมเราได้ตอนนี้ ไม่มีทาง แค่พวกปีศาจก๊อกแก๊กเริ่มต้นไม่มีทางมาสู้กับ ราชาชายนี่กับซิลเวอร์ได้อยู่แล้ว ชายนี่โกโซซิลเวอร์
โปเกมอน
พัก แป๊บนึงสิ and play monster monster I am Evil I am I can ฉันสามารถเคลียร์พื้นที่พวกนี้ได้โอ้โหเป็นเหมือนเสาหรือเปล่าเนี่ยอารมณ์ประมาณแบบว่าเป็นด่านให้เราเล่นอ๋อเป็น chapter เป็น chapter เดี๋ยวก่อน ผมถอยก่อนผมหาวิธีแบบ <laughs> ปรับ option ตรงไหน กดอันนี้ โอ้โห ได้100อ่ะ100โลนะครับที่เขาบอกเริ่มต้นมาถึงเปิดได้100โลเพลินๆกันไปเลยเชียว Claimable Next Reward อีก มีเวลาในการเล่นด้วยใช่ไหม อันนี้คืออะไรเอ่ย หน้าเพื่อนแน่เลย มีเพื่อนชวนมาแล้วทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย Please setting เอ้ย นี่ไง setting นั่นไงเปลี่ยนชื่อได้ด้วย Music มี SFX มีแต่ปรับไม่ได้นะครับ มันมีเสียงกับเขาบ้างไหมเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ มันมีเสียงไหมเนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อก่อน Gerardine A อะไรเราโอ้ ต้อง arm.exe นะ แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เล่นอย่างต่อเนื่องก็ตามฮะอะไรนะ nickname โอ้โห ชื่อยาวได้ไม่เกิน6ตัวด้วย บ้าไปแล้ว แล้วไอ้ Gerardine.a ของนายมัน6ตัวตรงไหนเนี่ย มันก็ไม่6ตัวเหมือนกันแหละ งั้นใช้เป็นอันนี้ได้ไหม ใช้ตัวอักษรพิเศษไม่ได้อีก เฮ้ย แบบนี้เราจะใช้ชื่อ arm.exe ได้ยังไงอะ2 ถึง 6 โอ้โห หมดกัน งั้นใช้ชื่อ arm ไปเลยก็ได้อะผมไม่อยากได้ Gerardine A นะ งั้นเราเป็น arm ใหญ่หมดก็แล้วกัน แล้วก็ไหนๆก็อุตส่าห์แล้วนะครับ ได้มาทำการโปรโมทแล้วเนี่ย เราก็จะต้องไม่พลาดการอัปเกรดก่อน เป็นอย่างแรก Equip All เป็นอย่างที่สอง ไม่เกี่ยวนะครับ สิ่งที่ต้องไม่พลาดเนี่ยคือการไปกด Summon นี่ Home เรามีอุปกรณ์ Summon ระดับสูงแล้ว เราก็ต้องใช้นะ ไม่ใช้นี่เหมือนผมโดนหลอกอ่ะ คือเขาให้แค่100แต่ใช้ทีนึง2,000อ่ะ นี่มันโกหกกันชัดๆเลยอ่ะ มีอะไรให้เรา summon ได้บ้างอ่ะ ของไม่มีเลย แล้วบอกฟรี100โลอะไรอ่ะ ฟรี100โลตรงไหนเนี่ย โหดร้ายใจร้ายใจดำจัง อะไรอ่ะ โอ้โห ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะ ใช้ไปก่อน แต่เสียงคือไม่มีจริงๆขออภัยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่เกมนี้มันเสียงเบาอยู่แล้วหรือว่าอะไรนะ แต่ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นด้วย อ้าว ติดตั้งได้แบบนี้ ต้องอัปเกรดซะหน่อยแล้ว อัดแบบจัดเต็ม ตัวเราจะได้กลายเป็นเทพเจ้า คุณลุง ผมจะไม่ปล่อยให้คุณลุงดูอ่อนแออยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นคุณลุงก็จะแข็งแกร่งไปพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกคน แม้ว่ามันจะดูไม่จำเป็นเลยก็ตามนะ คุณลุงเนี่ย เป็นแค่เกรด3เท่านั้นเอง เรียกว่าระดับแรงค์3นะ โอ้โห อ๋อ มีกฎมาได้ มีกฎได้ ถ้าได้พวก ตัวระดับสูงเนี่ยน่าจะกดได้ แบบกดรับของได้นะ แต่ตัวธรรมดานี่กดไม่ได้นะ โหสองมาตรฐานน่าจะกดได้ทุกตัว ตอนนี้เราไปถึง18แล้ว Fairy Master เบลันเนอร์ หยุดขโมยของกินนะนักเรียน มันจะมีอะไรสำคัญไปกว่าการมีความสุขกับการได้กินมื้ออาหารอร่อยๆในตอนนี้ล่ะ นั่นมันก็จริงอะนะ แต่ว่า โอ้โห เนื้อหาก็เยอะเยอะนิดๆเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เนี่ย เราน่าจะทะลุไปได้หลายเวฟเลยฮะเพราะว่าศัตรูเนี่ยเลเวล8อยู่เลยแต่ทั้งทีมเราเนี่ยเลเวล20ไปแล้ว คือคุ้มใช้อย่างคุ้มค่าบอกเลย และได้ทีละเม็ดเนี่ยนะ <coughs> New Function Become Demon King Master ตอนนี้น่ะมีผู้หญิงอาศัยอยู่ใน ชางฮันเยอะเลยนะ ราชินีมักจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่ Master ดูนั่นสิ ดูมันดูน่ากินนะ Master ของผม ฮะ Someone is summoning me over there อะไรอ่ะ ใคร summon ใครอัญเชิญใครนะ ผมไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเขาอะนะ อ้าว โอ้เลเวล5ได้ลูก summon เพิ่ม เสียงเรียกนี่มันเรียกฉันมามันดังอยู่ในสมองอ่ะ จะไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนแต่ก็รู้สึกได้ อะไรอ๋อก็เหมือนกับว่าเป็นตัว นำให้เรารู้ว่า ภารกิจเนี่ย จะต้องไปทำที่ไหนต่อนะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถเก็บของเพิ่มขึ้นได้ บอกเลยว่าชายนี่ ราชินี MVP ตลอดกาล จูน้ำมันอาหารโปรดของฉันเลยนะ เบลันเนอร์เอาไว้ฉันจะชิ้นบ้างแน่ โอ้โห ลุงคงคิดว่าแบบไอ้พวกนี้จะมาแย่งกินของกันทำไม โอ้โหอุ้ย Demon King อ่ะ นี่ไง Demon King Blue Warrior หมดแล้ว Demon King ได้จากไปแล้ว เนี่ยมันมีภารกิจอยู่ข้างๆเลยนะเนี่ย ชิคิงามิเลเวล อ้าว เราก็ทำไปแล้วไง ทำไมไม่ได้อะ Equip ก็ทำแล้ว อ๋อ อันนี้มันเป็นภารกิจทั้งหมดที่เราต้องทำหรือเปล่า Key of Increase ไม่พอ ว้าว ไอ้อยู่ข้างหลังนั่นน่ะ ฉันมาเพื่อเอากระจกของเจ้า ไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ เจ้านายบอกว่าห้ามบอกใครเด็ดขาดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่หลอด รู้สึกเหมือนเขาจะเป็นแค่ไอ้บ้าตัวหนึ่งเท่านั้นเองอ่ะ ฉันจะกลับมาใหม่แน่ อ้าว อะไรกันนี่ แพนด้า อุ๊ย ทำไมน้องน่ารักจังเลย มีไหมอ่ะ สู้ได้เปล่าวะ โอ้โห แพนด้า ได้ป่ะ ได้ป่ะ โอ้ย นี่ตีบอสนะฮะ ระบบตีบอส โอ้ บอส โดนเราสะกิดไป2ที เลือดหายเกินครึ่งแล้วนะ ไหวไหมเนี่ย เกมสบายๆนะ ไม่ต้องซีเรียสอะไร แต่มันไม่มีเสียงเลยจริงๆนะเนี่ย ผมว่าเขาต้องหลอกเราแน่เลยอ่ะ ไม่งั้นก็ต้องเปิดเสียงดังมากเลยนะ ถึงจะได้ยินเสียง มันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันเงียบจังเลย Starter Pack มาแล้วด้วย Panda Summon has Immortal Body เอ้ย ขายของนี่เอง มารับเอาเมจแสนสวยคนนี้กลับบ้านตอนนี้เลยนะคะ รับเธอต้องเสียตังค์อะเด็ก เรายังไม่ทันไรเลย ใจเย็นนะจ๊ะ นี่ได้แล้ว ต้องได้ชิกิงามิ แล้วต้องมีชิกิงามิเลเวล 40 มันทำหลายอย่างมากเลยอะ Claimable รับได้อะไรรับได้ ยังไม่ได้เลยเนี่ย น้ำตาจะไหลนะฮะ คือมัน อ้าว โอ้โห มันกดได้เรื่อยๆเลยเหรอ อ้าว แบบนี้ก็รับกันมันนะฮะ บอกเลย โอ้โห อิ่มๆอ่ะ แต่ว่ามันมีกฎอะไรหรือเปล่า อ๋อ หลังจากนี้มันจะค่อยๆมา ได้แล้ว เหรียญ800 store มีร้าน ไดอารี่รับฟรีได้ พวกนี้นี่ต้องมากดนะ สำหรับคนที่ไม่นิยมการเช็คเนี่ย ก็อาจจะพลาดของที่จะได้รับเนี่ย ค่อนข้างเยอะเลยแหละ เกมพวกนี้ summon ว้าว ว้าว ราคาแพงมาก ไม่แพงหรอกอะ 0.99 นี่แบบว่าไม่ได้แพงอะไรนะ อ้าวคือมันอะไรอ่ะมันรับอะไรอ่ะ อ้าวพวกนี้คือเรารับได้เหรอ อ้าวเราก็ไม่รู้นะกด ไม่ได้กดนี่กดให้หมดเลยไหนๆก็ เอาให้หมดนะเนี่ยมันต้องรู้นะมันถึงจะรับได้นะ เคลียร์5 stage เคลียร์2 5เคลียร์3 20โอ้โหไปถึงไหนตอนไหนแล้วเนี่ย แล้ว world นี่คือกดก็ไม่ได้ next chapter อ้าว chapter แรกจบไปแล้วเหรอ ไป chapter 2เลยเหรอ เดี๋ยวแล้วด่าน1 10อ่ะโหจบอ๋อจบแล้วนะไป chapter ต่อไปแล้ว ไวมาก back ดูกระเป๋าก่อนทำไมเขาถึงชี้มาแล้วมี shard โอ้ยปลดตัวได้เลยนะครับ Warhammer Shard ชิคิงามิตัวใหม่ Warhammer เป็นสาย tank control นะ ก็คือแบบว่าคุมอาจจะมี ability effect อะไรบางอย่าง ถ้า ultimate คือ Brutal Slash โจมตีทั้งหมด 3 ครั้งทำ damage 139% จาก Physical Damage กับศัตรูที่อยู่ตรงหน้าและมีโอกาส 70% ที่จะทำให้ติด Dizzy Dizzy คือ ศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเป็นเวลา2 turn เต็มๆนะ2รอบไปเลย Power of Great Spirit ตัวนี้เนี่ยจะ ได้รับพลัง ชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้น 10% นะแล้วก็เกราะเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น 10% ด้วยทำให้ถึกขึ้นนั่นเองเป็นสายแท้งนะ ส่วน skill ที่ 3 คือ Always Protect Weak Warhammer เนี่ยจะ เข้าป้องกัน unit ด้านหน้า2ตัวมั้ง Increase อ๋อทำให้ unit ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย ป้องกันได้แข็งแกร่งขึ้นนะก็สมเป็นสายแท้งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แน่นอนนะครับอ้าวแล้วใช้นี่เราไปไหนซะแล้วล่ะ Breakthrough Breakthrough คือ อัปเกรดขั้นเหรอ โอ้อัปเกรดขั้นจริงด้วยครับ มีระบบอัปเกรดขั้นด้วย อัปเกรดเข้าไป จัดไป มีของเราต้องใส่ให้สุด ใส่ให้สุด ใส่ให้สุดแล้วอยู่ที่ติดลบ Breakthrough อีกแล้ว Equip all ไป Breakthrough ไม่เบรกลุงดีกว่าไม่รู้จะเบรกลุงทำไมแล้ว shiny เราไปไหนแล้วอะ อย่าบอกนะว่า เราไม่สามารถใช้ shiny ได้อีกต่อไปแล้ว ไม่นะ ทำไมเราถึงอัพไม่ได้อ่ะอุ้ยคนนี้ก็ได้อีก100นะนี่ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะมีประวัติบอกด้วย แล้วไอ้สีอ๋อมันเป็นธาตุปะโถไปกดโดนธาตุนี่มันต้องอันนี้ Breakthrough เลย ขึ้นขั้นเพิ่มพลัง skill unlock Cheese Play Sunny เนี่ยจะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20% HP เพิ่มขึ้น 10% แล้วก็ speed เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 10 โอเคครับ ได้รับแล้ว รู้แล้ว น้องน่ารักมากเลยอ่ะ ชายนี่อ่ะ ดุงดิง เบลดรันเนอร์ อิมมอร์ทัลกินเซงมอร์แฮมเมอร์ ก็เท่ากับเราได้พักพวกไปเพิ่มคนหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าเราก็ยังคง summon ไม่ได้อยู่ดีนะ ทำไมการ summon มันถึงได้ยากเย็นขนาดนี้ กลายเป็น VIP 1 ไปแล้ว โห เกมมือถือแบบว่าชิลๆเล่นสบายๆเลยเนาะ มีเพื่อนมาชวนด้วยอ่ะ เพื่อนเยอะจังเลยอ่ะ เล่นแป๊บเดียวเอง เกมใหม่นะ เกมใหม่คนเยอะ คนเยอะ อัปเกรดเข้าไป นี่ อัปเกรดน้องชายนี่ดีกว่า นี่เอาไว้ เอาไว้ นี่หน้าตาน่ารักนะ กุ้งกิ้ง โอเคฮะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ ที่เราจะพักการโปรโมทของเกม The Imp Idle JRPG เอาไว้นะตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเล่นเพลินๆ น่ารักน่ารักนะ แต่ว่าผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ก็เลยรู้สึกเงียบนะ แต่ว่าน้องเขาหน้าตาน่ารัก เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวละครก็น่ารักด้วยนะครับ แต่ละตัวนี่ก็มีสไตล์ มีความคาวาอี้ ความคิ้วของตัวเองอยู่ดังนั้นเนี่ย ก็เลยถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เหมาะสำหรับสายชอบวิถีชีวิตแบบคาชวลนะ ก็คือเล่นเกมเพื่อความผ่อนคลายนั่นเองสำหรับคนที่ดูติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยเนี่ย ที่ทำการเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็อธิบายระบบบ้างเป็นบางครั้งเนี่ย ก็ขอกล่าวคำขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะ เพราะว่าคุณเนี่ยได้ช่วยเหลือช่องของเราอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ทุกช่วงเวลาชั่วโมงเวลาการดูของทุกคนเนี่ย ก็เป็นดั่งขุมสมบัติของผู้ทำช่อง YouTube ทุกคน หรือว่าพวกสายแคสเกมทุกคนเลยนะฮะ การรับชมของคุณเนี่ยเป็นสมบัติของเรานะ ดังนั้นก็ขอให้ติดตามรับชมกันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืม Subscribe นะครับ จะได้เอาไว้ติดตามดูคลิปเกมที่ทางช่องเราเนี่ยจะทำการอัพให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูทุกวันนะครับผม ใช้ชีวิตแล้วมุ่งไล่ตามความฝันให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมนะ อย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวในแต่ละวันให้เสร็จด้วยเนาะ จะได้มีความสุขทั่วๆกัน แล้วไว้มาพบกันใหม่กับซีรีส์ Mobile Promote ในครั้งหน้านะครับ ว่าผมจะนำเกมมือถือเกมไหนเนี่ยมาทำการโปรโมทให้ดูอีกเนาะสำหรับครั้งนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ บ๊ายบาย